สวัสดีครับพบกันนะครับวันนี้ รถ คูโบต้า L สามสี่ นะครับ สิฮอดฤดูกาลลงนานะครับ เพลาหนาครับเพลาหนาดึงแล้วนะครับ ดึงตัวนี้ บ่หมุนครับใส่งานบ่ได้ครับเดี๋ยวเราจะมารื้อนะครับ อันนี้ก็บ่เคยนะครับว่ามันเป็นอย่างแต่ก่อนที่ว่ามันหลุดก็คือว่ามันหลุดปอก อยู่ตรงนี้นะครับตรงต่อ ที่นี่เอาไปซ่อมหม่องไหนก็บ่เซาครับสุดท้ายจบที่ศูนย์ครับหมื่นกว่าบาทครับ แล้วก็รอบนี้ก็มีอาการเนี่ยครับเพราะว่ามื้อนั้นให้ คนเอาไปไถนะครับ ให้เพิ่นไปไถ มานี่มันมัน ขับมาบ้านนะครับสองเพลามาทำงานนะครับเดี๋ยวรอรอรอเบิ่งครับว่า มันจะเป็นหยังเดี๋ยวลือก่อน ก็ตอนนี้นะครับ ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดอ่าแป้นยึด ตัวนี้นะครับเราก็แป้นยึด อยู่ใต้ท้องท้องอ่างนะครับเบอร์สิบสี่ เราก็สไลด์ปอกออกนะครับ ปอกคอออก นี่ครับ จากตามที่เบื้องนะครับ ตรงนี้นะครับมันที่มีสลักล็อกนะครับ ตอนที่ออกมาเนี่ยครับสลักมันเลื่อนถอยหลังสิครับอันนั้นนี่ก็ ปอกนะครับ ปอกเฟืองตัวนี้มันเลื่อนถอยหลังแต่ว่า ปอกก็เริ่มสิพอดีแล้วเลี้ยวเบื้องครับมันคมแล้ว อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุนะครับที่ว่าเขาเขาใส่สองเพลาแล้วแล้วมันมันใส่งานบ่ได้ครับเนี่ย นี่ครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ ปอกกับพวกกี่รอยนะครับ ถ้าเขาถอดออกมาสิก็ มันเบิดเบิดเหลี่ยมหรอกอะเขาก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ บ่น่า สิหลายบาทนะครับบ่กี่บ่กี่บาทเราคิดว่า เดหมูยังทุกอย่างปกตินะครับ ปอกรุดครับ ถ้ารู้สึกว่าจะมีปอกอยู่บ้านอยู่แต่ว่าสลักบ่ฮู้ครับ เราต้องไปซื้อสลักใหม่ ครับ เดี๋ยวใส่แล้วสิมาลองให้เบิ่ง ว่าให้มันใส่บ่ได้ครับ ครับหลังจากที่ไปซื้ออะไรนะครับ มาใส่นะครับ นี่ครับนี่ล่ะ ปอกนะครับแล้วก็เป็นสลัก นะครับ นี่ครับสลักนะครับ เห็นบ่สลักอยู่ตรงกลางนะครับ สลักมันขาดนะครับมันเลยเฮ็ดให้ปลอกถอยหลังครับ แล้วก็สาเหตุที่มันถอยหลังนะครับที่ที่ที่สลักมันขาดนะครับ เพลา เพลานะครับมันถอยมานะครับ ก็เลยต้องเอาแหวนห้องครับทางในนี่ ครับเพื่อให้เพลามันขยับไปทางหน้านิดนึงครับ เราก็มาพอความชิบหายของ ช่างนะครับ รอบก่อนครับ นี่ครับน็อตน็อตยึดซี่โตนะครับ เอาน็อตกิโลแน่ครับน็อตเกลียวหยาบแน่เกลียวละเอียดแน่นะครับ จักบ่รู้ว่าผู้ใดประกอบบ่รู้ว่าช่างใดประกอบนะครับ ชิบหายครับแบบนี้ครับรถ มานี่ <coughs> พอเราเอาเอาเกลียวเดิมมันใส่นะครับ แทงเข้าไปแล้วมันก็ใส่บ่ได้ครับ หวานครับเรียบร้อยครับ ก็เลยต้องใส่เกลียวเดิมที่ยาวเก่าให้มันทะลุขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตลอยเอา วุ่นวายครับ ยากชิบหายกับ นี่ครับคนใส่น็อตบ่ถืก คือจะเอาน็อตใดใส่ก็ใส่นะครับมันบ่แม่นนะครับ ตัวนี้ก็ก็ใส่น็อตตัวเก่าบ่ได้ครับต้องเอาน็อตตัวน้อยใส่ เยื่องหูครับบ่รู้ว่าเป็นนำสาเหตุอิหยัง ตามน้ำครับ แต่ว่า ผู้ใดเอารถไปซ่อมก็เบิ่งนำช่างดีๆนะครับหรือเจ้าของซ่อมเองนะครับ ถ้าเกลียวมันเสีย ก็ให้ไปซื้อน็อตใหม่ครับอย่าหาเก็บน็อตเก่าน็อต น็อตเก่าได้ครับแต่ว่าต้องเป็นเกลียวเดียวกันนะครับ <coughs> อันนี้คือความชิบหายของคนประกอบที่แล้วนะครับ บ่รู้ว่าช่างใดซ้ำนะครับ อันนี้ครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอันนี้ปอกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วก็สลักอีก สิบบาทครับ <coughs> ปอกเก่าก็ใส่ได้นะครับแต่ว่ามันหั้ง ย้านได้บ่โดนนะครับ ย้านมันเป็นอีกก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนปอกนะครับที่จริงสิบบาทนะครับ ก็รถก็สามารถใช้งานได้แล้วคือว่าเราเอาชัวร์ดีกว่าคร้านมากนะครับ แหวนนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับแหวนเอ้า ในห้องแหวนบ่เนาะบัดนี้เนาะ เอาแหวนตัวใดห้องเนาะบัดนี้ แหวนตัวหนึ่งคืออยู่พี่ แต่ว่าในห้องอยู่นะครับมันขยับออกไปอีกอยู่ มันหลายตัวนะครับ ตัวตัวตัวห้องตัวห้องไว้ทางในครับเป็นตัวบางครับตัวบาง มีสามใส่นะครับอาจจะเป็นมันจะเป็นห้องตัวบางนะครับมันจะพอดี แต่เก่าแต่ก่อนนะครับ เนี่ยเวลา เวลารถโยกนะครับมันจะมาถือกับเพลาหน้านะครับเป็นห้อยอยู่ ก็เลยห้องออกเศร้าถือแล้วครับเศร้าถือหัวนอนแล้ว โยกขึ้นได้สบายแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองใส่งานมันก่อนนะครับ รถผู้ใด สองเพลาบ่แล่นนะครับลองลองลองเบิ่งครับลองเบิ่งอันนี้ก่อน ลองถอดปลอกเบิ่งก่อนนะครับเพื่อ บ่เสียหายหลายนะครับอาจจะเป็นสลักหลุดเครื่องผมนี่ครับ ว่าข้างหน้ามันถอยมากระแทกกระแทกสลักเลยสลักเสียหายนะครับ ขาด แล้วก็หลุดออกนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ที่เฮาเฮ็ดเฮาพอสาเหตุนะครับรถ คูโบต้านะครับ L สามสี่ สองเพลาบ่แล่นนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ